สวัสดีครับ วันนี้นะอยู่ใน Toyota Camry นะ acv30 นะครับ มารีวิวนะฮะสำหรับใครที่นะครับ บูชสายเกียร์ขาดนะบูชสายเกียร์ขาดนะครับ อ่าไม่ใช่ขาดนะบูชสายเกียร์แตกนะ ของผมนะบูชสายเกียร์แตกนะเมื่อกี้ผมลองรื้อนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะตอนแรกนึกว่าจะเปลี่ยนเองไม่ได้นะแต่ก็ลองรื้อเล่นๆดูแต่ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปนะ พอรู้สึกว่าเปลี่ยนเองได้นะแล้วก็มันไม่ยากนะก็เลย มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะแต่สิ่งที่ผมควบคู่ไปด้วยนะ ตอนนี้ผมรื้อหมดแล้วนะผมแค่ประกอบไว้เฉยมาถ่ายคลิปนะ นี่นะอันนี้คือบูช บูชตัวคันเกียร์นะแล้วก็ผมจะพ่วงนะเปลี่ยน หลอดไฟด้วยนะหลอดไฟเป็น แอล อี ดี นะเพราะว่าตอนนี้หลอดไฟบอกตำแหน่งเกียร์ตรงนี้มันไม่ติดนะมันไม่ติด นะครับผมก็เลยเนี่ยนะครับได้มานะ ก็จะเปลี่ยนให้มันสว่างนะวิธีการ ถอดนะไม่ยากเลยนะมีอันนี้ตัวหนึ่งนะง่ายๆนะก็ ตอนแรกนะเอาต้องใช้สองมือนะเอามือหนึ่งเนี่ย ดึงตัว แผงลายไม้ตรงนี้ขึ้นนะครอบเกียร์ครอบเกียร์นะ มันจะดึงไม่ขึ้นสักทีเดียวนะเราดึงให้มันพอง้างๆให้มันแหย่ตัวนี้เข้าไปได้นะ พอแหย่เข้าไปได้ปุ๊บก็งัดขึ้นมานะมันก็จะหลุดนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะ ตรงนี้นะจะมีปลั๊กที่จุดบุหรี่นะก็ถอดปลั๊กออกตั้งนะครับแล้วก็มันจะสามารถถอดออกมาได้นะ นี่นะปลั๊กมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ถอดออกแล้วก็มันแยกออกมาได้นะ เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดตรงนี้ไปด้วยในตัวนะเพราะว่าเราคงไม่ได้เป็นถอดกันบ่อยๆนะขั้นตอนต่อมานะเลื่อนเกียร์นะมาที่ตำแหน่งประมาณ D หรือว่าสองก็ได้นะเพื่อที่จะถอดในตัวครอบคันเกียร์ตัวนี้ให้มันง่ายๆนะ วิธีการเลื่อนเกียร์โดยไม่สตาร์ทเครื่องคือกดปุ่ม shift lock นะนี่นะ กดแล้วก็เลื่อนคันเกียร์นะครับหลังจากนั้นก็นี่นะ พยายามงัดแงะออกมามันก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนกลับไปนะ ให้มันไปกันด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะเราจะได้ทำตรงนี้ได้สะดวกนะ นี่นะครับ นี่นะพอเลื่อนออกมา เราก็จะเห็นนี่นะครับเป็น หลอดไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะตรงนี้นะ แล้วก็ตัวบูชคันเกียร์นะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่นะ มันสามารถล้วงไปเปลี่ยนได้นะไม่ยากนะ ไม่ยากนะครับก็คือล้วงคลำๆแล้วก็ล้วงเข้าไปนะ นี่นะ นี่นะใช้มือล้วงจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ ผมให้ดูมุมสูงนะครับเอามือล้วงจากด้านหน้าตรงนี้นะครับเข้าไปนะครับมันก็จะสามารถ เปลี่ยนได้นะนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแววๆนี่เอง นะครับก็สามารถเอาของเก่าทิ้งแล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปได้นะ ไม่ยากครับทำเองได้นะผู้หญิงก็ทำได้นะ เพราะว่าเครื่องมือไม่มีอะไรเลยไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้ประแจนะใช้แค่ที่แงะอันนี้อันเดียวนะ นะครับ แล้วก็นะครับเปลี่ยนหลอดตอนนี้หลอดผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะนึกขึ้นได้ว่าต้องถ่ายคลิปนะ นี่นะครับหลอดเดิมเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะไม่โฟกัสนะ นี่คือหลอดเดิมนะครับ เปลี่ยนใส่หลอดใหม่เข้าไปนะง่ายๆเลย แล้วก็ลองเปิดไฟหรี่ดูนะ นี่นะครับก็จะติดแล้วนะครับ นี่นะ ก็จะมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ตรงนี้แล้วนี่นะครับ ของเดิมมันขาดนะตั้งแต่ซื้อมานะนี่นะสว่างมากนะ นะครับแล้วก็ประกอบกลับนะเรียบร้อยประกอบกลับไม่ยากครับง่ายครับเหมือนตอนที่เลือกมานะ นะครับไม่ยากเลยนะฮะโอเคนะครับ ใครที่มีปัญหาก็ ลองทำตามดูนะครับ บูชตัวละไม่กี่บาทนะ หลักสิบบาทนะแล้วแต่จะหาได้นะ แพงสุดก็อยู่ประมาณห้าสิบบาทนะ ผมซื้อมาเพียบเลย นะครับ แล้วก็หลอดไฟนะ หลอดไฟถ้าเป็นหลอดเดิมเนี่ยเบิกที่ศูนย์ประมาณสามสิบกว่าบาทนะ ใช้เป็น แอล อี ดี นะผมก็มีเพียบเหมือนกันนะ ซื้อมาตั้งๆทิ้งๆไว้นะเผื่อใครต้องการใช้นะ โอเคนะครับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ